รถคันนี้นะครับก้าวข้ามผ่านคำว่าพรีเมียม high-end ไปแล้วนะฮะนี่คืออัครมหาสถานเคลื่อนที่นะตอนป้ายแดงนะครับขายอยู่6ล้าน5วันนี้ONE2AUTO ได้มาอยู่ที่นี่แล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ใครที่ต้องการซื้อรถมือสองคุณภาพดีดูคลิปของONE2AUTO บอกได้เลยว่าได้คำตอบและก็ตัดสินใจได้แน่นอนนะ เพราะของเราเนี่ยข้อมูลครบถ้วนนะฮะ รวมถึงมีรถให้เลือกมากกว่า 250 คันเลยนะ อย่างเช่นวันนี้นะครับผมบอกได้เลยนะ ว่าเป็นรถที่เรียกได้ว่าน่าใช้งานมากๆ และเหมาะกับการใช้งานที่แบบว่าต้องเป็นอภิมหาเศรษฐีเท่านั้นนะ คันนี้ก็คือ Lexus LM 300h นั่นเองนะฮะ คันนี้นะครับเป็นรุ่น 2.5 Hybrid ซึ่งเป็น Electric 4 Wheel Drive และก็เป็นแบบ 4 Seat Exclusive เราด้วยนะ คันนี้บอกได้เลยว่าตอนป้ายแดงนะครับขายอยู่6,500,000 บาทเลยนะ แต่วันนี้ONE2AUTO ขายประหยัดกว่าป้ายแดงครับได้ถึง 2 ล้านกว่าบาทเลยนะครับนะเป็นปี 2022 ครับเลขไมล์เพียงแค่ 46,000 โลเท่านั้น warranty ยังเหลืออยู่อีกเยอะๆเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น warranty ของแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยมี warranty ให้ 10 ปีไม่จำกัดระยะทาง และในส่วนของโครงสร้าง body นะครับมี warranty จาก Lexus นะฮะประเทศไทยนะครับถึง 6 ปีเลยนะไม่จำกัดระยะทางเช่นกันนะหากใครที่กำลังมองหารถที่ตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานเสริมภาพลักษณ์องค์กรนะครับคันนี้เนี่ยฮะคืออภิมหาเศรษฐีใช้นะบอกได้เลยว่าภาพลักษณ์เนี่ยเป็น luxury แบบ high-end เลยครับผมเรามาเริ่มต้นกันที่ด้านหน้าของตัวรถกันดีกว่าครับด้านหน้าของเขานะครับในเรื่องของดีไซน์ฝากระโปรงด้านหน้าสภาพสวยเหมือนใหม่เลยเป็นปี 2022 เลขไมล์เพียงแค่ 46,000 โลเท่านั้นคันนี้ไม่ค่อยได้ขับนะครับและเรียกได้ว่าสภาพเนี่ยเป็นปีใหม่ไมล์น้อย warranty ยังเหลืออยู่เยอะเลยนะฮะกระจังด้านหน้านะครับเขาเป็นแบบ X Style นะซึ่งเป็นรูปแบบตัวอักษรจากตัว X นะฮะแล้วก็มีโลโก้ตรงนี้ที่มีเซ็นเซอร์อยู่ด้านในนะออปชันที่อยู่ในส่วนของตัวกระจังหน้าไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ด้านหน้าแล้วก็กล้องมองหน้านะครับคันนี้นะครับเรียกได้ว่าสวยมากๆเลยนะคันนี้นี่คือ Lexus LM 300h ครับไฟหน้านะครับสภาพนี่โอ้โหบอกได้เลยว่าใสๆเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นไฟเลี้ยวนะครับที่เป็นลักษณะหัวลูกศรนะครับรวมถึงไฟหน้าของเขาเป็นแบบ projector lens LED ที่มาพร้อมกับระบบเปิดปิดอัตโนมัติไฟสูงต่ำอัตโนมัติและมีในส่วนของไฟหักเลี้ยวตามมุมด้วยนะครับก็บอกได้เลยว่าในเรื่องของระบบความปลอดภัยเขาจัดเต็มมาให้ในเรื่องของโคมไฟเลยนะ Daytime Running Light มีมาให้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างที่เป็น LED แล้วด้วยนะไม่มีริ้วรอยเลยนะฮะอยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์แบบพร้อมใช้งานครับ Lexus คันนี้นะครับก็ใช้เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะฮะซึ่งเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเป็นเครื่องยนต์เบนซินฮะ 2.5 ลิตรนะฮะให้แรงม้ารวมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวนะครับแรงม้าอยู่ที่ 197 แรงม้านะครับและก็เป็นการขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อนะครับซึ่งตัวนี้นะครับจะมีในส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้าที่อยู่ด้านหน้าตัวหนึ่งและอยู่ตรงด้านหลังอีกตัวหนึ่งนะครับการทำงานเนี่ยเป็นแบบ E4 wheel drive นะครับหรือว่า Electric 4 wheel drive นั่นเองนะการขับขี่นะครับบอกได้เลยว่าเน้นในเรื่องของความนุ่มนวลอัตราการเร่งดีแรงม้าก็เยอะด้วยคันนี้นะครับประหยัดน้ำมันนะฮะแล้วก็สภาพสวยเหมือนใหม่ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงด้านหน้าน็อตฝากระโปรงตะเข็บด้านข้างนะครับคันนี้ด้านหน้าไม่เคยมีการทำสีมาก่อนเลย แล้วก็เป็นแบบสภาพใหม่ๆด้วยคันนี้บอกได้เลยว่าต้องรีบมาดูนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ครับผมโอ้โหนี่ล้อแม็กครับเรียกได้ว่าเป็นลายที่เป็น multi-spoke นะฮะแล้วก็สีสันของเขาเป็นแบบออกแนวแบบไทเทเนียมนะฮะดูเป็นแบบอลูมิเนียมผสมไทเทเนียมทำให้ดูแบบเงางามตลอดเลยนะคันนี้นะครับล้อแม็กสวยมากๆนะฮะแล้วก็แตกต่างจากรถที่เป็น MPV car คันอื่นนะให้ความรู้สึกไฮโซมากๆด้วยนะครับด้วยความที่เขาเป็นแบบ multi-spoke หลายๆซี่นะครับซีรีส์ยางนะครับ225/60 R17 ดอกยางเต็มสภาพสวยนะครับแล้วก็ล้อแม็กเนี่ยลายเดิมไม่มีรอยเบียดฟุตบาทตรงนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าสภาพสวย perfect พร้อมใช้งานครับคันนี้นะครับด้านข้างเนี่ยสภาพสวยๆแล้วก็สีของเขาเนี่ยจะเป็นสีขาวมุกทั้งคันแต่ว่าสิ่งสำคัญนะครับก็คือกระจกนะครับกระจกรอบๆนะครับในส่วนของตัวรถคันนี้นะครับใช้เป็น acoustic glass ทั้งคันเลยเรียกได้ว่าเป็นกระจกที่ดูดซับเสียงได้อย่างดีนะครับข้างในห้องโดยสารเนี่ยเงียบมากๆเลยนะและในส่วนของตรงนี้เป็นกระจกมองข้างที่มีระบบปรับและพับเก็บไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่เป็นแบบ sequential light ด้วยก็คือวิ่งจากด้านในสู่ด้านนอกระบบความปลอดภัยจัดเต็มนะฮะในส่วนของเบ้ากระจกไม่ว่าจะเป็น blind spot monitor หรือว่าตัดแสงอัตโนมัติด้วยนะฮะมือจับประตูของเขานะครับเป็นสีโครเมียมที่เรียกได้ว่ามีระบบ Key Smart Entry นะครับทั้งสองฝั่งเลยไม่ว่าจะเป็นฝั่ง driver หรือว่าฝั่ง passenger แล้วก็ประตูนะครับเป็นบานสไลด์ซ้ายขวาเลยครับผมสามารถเปิดปิดง่ายแล้วก็ขึ้นลงสะดวกครับรถไม่สูงมากใครต้องการใช้งานรถที่แบบว่าเป็นพรีเมียมนะฮะ High End Luxury Car นะคันนี้นี่ตอบโจทย์เลยครับราคาไม่แพงครับผู้ชมครับในส่วนของขนาดและก็มิติของตัวรถนะครับผมต้องบอกว่าในส่วนของ Lexus นะฮะ LM 300h เนี่ยคันนี้นะครับมีความใหญ่กว่า MPV car คันอื่นนะฮะเรียกได้ว่าเกือบใหญ่สุดเลยนะแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือในเรื่องของการออกแบบนะฮะไม่ว่าจะเป็นเส้นสายเนี่ยสันฝากระโปรงนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ครับจะเป็นไฟท้ายที่เป็น LED แบบ Light Guiding ขนาดยาวจากฝั่งซ้ายไปถึงฝั่งขวาแบบนี้ด้วยการตัดด้วยการตกแต่งโครเมียมแบบนี้นะฮะแล้วก็เม็ดไฟ LED นะครับที่เป็นไฟเลี้ยวครับมันให้ความรู้สึกว่ารถคันนี้ค่อนข้างที่จะมีการออกแบบมาอย่างประณีตแล้วก็ทันสมัยมากๆนอกจากนั้นกันชนด้านล่างนะครับมีการตกแต่งด้วยคิ้วขอบที่เป็นโครเมียมเน้นใส่ใจในเรื่องของการออกแบบทุกจุดเลยนะไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ถอยหลังกล้องรอบคันนะฮะแล้วก็ไฟท้ายโลโก้นะครับที่มีความสวยงามนะฮะสปอยเลอร์หลังนะครับคันนี้นะครับด้านท้ายนี่สวยจริงๆครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวภายในของด้านท้ายรถกันดีกว่าครับประตูท้ายนะครับของ Lexus คันนี้นะครับจะเป็นประตูท้ายแบบไฟฟ้านะฮะหรือว่า Electric นะฮะ Tailgate นะครับการเปิดปิดเนี่ยก็จะ smooth นุ่มนวลนะครับแล้วก็สามารถที่จะเปิดปิดจากรีโมทก็ได้หรือว่าเป็นการเปิดปิดจากภายในตัวรถก็ได้นะครับแล้วก็สภาพน็อตนะฮะคันนี้ไม่ว่าจะเป็นโลโก้ปั๊มที่เป็น L แล้วก็ R left and right นะฮะตรงนี้สีเดิมทุกอย่างเดิมตะเข็บสวยนะครับเพราะว่าคันนี้นะฮะการันตีว่าไม่เคยชนหนักด้านท้ายนะครับที่สำคัญพื้นที่เก็บสัมภาระพอสมควรนะครับเรียกได้ว่ากระเป๋าเดินทางใหญ่ๆเก็บได้แน่นอนนะฮะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในตัวรถกันดีกว่าครับด้านหน้านะครับห้องคนขับรถนะฮะคันนี้ก็ตอบโจทย์ในเรื่องของความสะดวกสบายความปลอดภัยที่ ใช้งานง่ายนะฮะไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งภายในที่หรูหรานะครับคันนี้นะครับมีหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่ซึ่งสภาพสวยมากๆนะแล้วก็มีแผนที่มีในส่วนของระบบนำทาง Consumption Information หรือว่า Infographic นะฮะบนหน้าจอเป็นทัชสกรีนที่สามารถเลือกใช้ฟังก์ชันต่างๆได้เรียกดูข้อมูลต่างๆได้แล้วก็เชื่อมต่อกับบลูทูธรวมถึงแอปพลิเคชันได้ด้วยนะครับตอบโจทย์ในเรื่องของความหลากหลายนะครับแอร์ปรับอากาศนี่ก็เป็นแอร์ปรับอากาศ Dual Zone นะครับแยกซ้ายขวานะครับแล้วก็สามารถเปิดแอร์แถวหลังได้ด้วยและเป็นแอร์ปรับอากาศออโต้ที่มีความเย็นมีระบบ Nano E ที่เอาไว้จับดักฝุ่นละอองด้วยนะครับคันนี้นะครับเกียร์อัตโนมัตินะครับเป็น eCVT ใช้งานง่ายแล้วก็ดูแลง่ายนะครับแล้วก็มีระบบ Shift Lock สามารถจอดขวางและเข็นได้ด้วยซึ่งในส่วนของสวิตช์ควบคุมต่างๆที่อยู่ข้างเกียร์เนี่ยเขาก็จะมีเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮแล้วก็ EV Mode นะครับรวมถึง Eco Mode นะครับคันนี้ก็สามารถทำความประหยัดได้ประมาณ 18-19 โลลิตรเลยนะเพราะว่าของเขาเนี่ยเป็นรถยนต์พลังงานทางเลือกไฮบริดนะครับถัดลงมานะครับในส่วนของสวิตช์ควบคุมตัวหน้าจอเองเขาจะมี Lexus Touchpad นะฮะเอาไว้ควบคุมในส่วนของตัวการเลือกการใช้งานต่างๆของตัวหน้าจอนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงบลูทูธนะฮะหรือว่าจะเป็นดูแผนที่ navigation ครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ทุกอย่างเลยนะฮะสำหรับออปชันหนึ่งนะครับที่ตัวผมเองชอบมากๆแล้วก็ประทับใจมากๆก็คือเรื่องของเครื่องเสียงครับอันนี้นะครับLexus LM 300h คันนี้เขาให้เครื่องเสียงมาเป็นยี่ห้อ Mark Levinson นะฮะซึ่งเป็นเครื่องเสียงเนี่ยแบรนด์อันดับหนึ่งของโลกนะครับที่จับคู่กับตัวแบรนด์ของ Lexus นะฮะมาอย่างยาวนานครับใครต้องการที่จะทดลองฟังเครื่องเสียงฮะมาได้ที่ ONE2AUTO กับรถคันนี้เลยนะ Mark Levinson มีความแตกต่างจากเครื่องเสียงรถยนต์ของยี่ห้ออื่นยังไงผมบอกอย่างนี้ครับว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะแสดงในเรื่องของน้ำเสียงครับที่เป็นเครื่องดนตรีระดับ 5-7 ชิ้นเนี่ยได้อย่างชัดเจนและคมชัดและมีมิติมากๆเลยนะฮะและได้ฉายาว่านี่คือ King of Sound เลยนะครับใครที่ต้องการทดลองมาได้ที่ONE2AUTO เลยครับไม่เชื่อผมคุณต้องมาทดลองเองนะครับคันนี้ใช้เครื่องเสียงเป็น Mark Levinson ครับผมนี่มีลักษณะเหมือนกับผู้นำประเทศหรือยังครับ <laughs> คันนี้นะครับบอกได้เลยว่าพื้นที่นั่งฮะห้องโดยสารที่เป็น Executive Lounge แบบนี้นะครับให้ความรู้สึกแบบว่าเป็น private มากๆหรือว่าส่วนตัวมากๆเลยนะไม่ว่าในส่วนของการดีไซน์นะครับของเขาเรื่องของเบาะเองนะครับที่มีในเรื่องของระบบ massage มาด้วยมีระบบนวดด้วยนะเราสามารถเลือกแบบ full body ก็ได้เลือกแบบไหนก็ได้นะครับมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะแล้วก็สวิตช์ control พวกนี้นะครับมาพร้อมกับหน้าจอที่เป็นแบบ touch screen แล้วก็เลือกในเรื่องของการสั่งการนะไม่ว่าจะเป็นหน้าจอหรือว่าจะเป็นในเรื่องของการเปิดกระจกลดกระจกปรับเบาะนวดปรับเบาะเย็นร้อนได้แล้วก็ทำ climate กับตรงนี้ได้เลยใช้งานง่ายมากแล้วก็สะดวกมากด้วยเบาะของเขานะครับเป็นเบาะแบบสไตล์แบบ first class นะฮะซึ่งเหมือนกับเล้าของเครื่องบินที่เป็น first class เลยนะคันนี้ก็บอกได้เลยว่าจัดเบาะมาอย่างเต็มพิกัดเลยครับนั่งสบายรวมถึงสามารถนอนได้ด้วยนะครับที่สำคัญนะฮะก็มีในส่วนของซันรูฟนะฮะด้านหลังนะฮะเป็นบานใหญ่แล้วก็บน เพดานเนี่ยสวยนะครับเป็นสีดำแต่ว่าเพดานของเขาเนี่ยมีความพิเศษตรงที่ว่าเขามี ambient light นะฮะตรงนี้สามารถปรับได้ 16 เฉดสี Airbag รอบคันนะฮะความพิเศษของเขาก็คือห้องโดยสารที่มีความกว้างความใหญ่นะฮะแล้วก็มีการออกแบบเป็นแบบ private room นะฮะหรือว่าเป็นเล้าเลยนะมีในส่วนของ partition กั้นระหว่างห้องคนขับกับผู้นั่งโดยสารด้านหลังอย่างชัดเจนเลยแบ่งโซนกันเลยครับคุณผู้ชมครับผมบอกได้เลยนะโอ้โหหรูหรามากๆเลยครับและเรียกได้ว่านั่งแล้วไม่อยากจะลุกเลยครับนั่งสบายมากๆเลยครับ คุณผู้ชมครับรถยนต์คันนี้นะครับตอบโจทย์ในเรื่องของภาพลักษณ์แน่นอนนะฮะแต่สิ่งสำคัญ feeling ในการนั่งนะฮะบอกได้เลยว่าเป็นแบบพิเศษ เป็นแบบไม่เหมือนใครนะฮะเป็นแบบ VVIP car เลยสำหรับใครนะครับที่ต้องการรถยนต์ครับที่เป็นที่สุดนะครับในเรื่องของออปชันเรื่องของความสะดวกสบาย เรื่องของความหรูหรานะครับคันนี้เนี่ยใช่เลยครับผม รถยนต์นะครับที่เป็นอัครมหาสถานเคลื่อนที่ได้คันนี้นะครับ นี่คือ Lexus LM300h นะฮะเป็น 2.5 Hybrid นะฮะเป็น Executive 4 Seat นะฮะคันนี้บอกได้เลยว่ารถสไตล์แบบผู้นำนะฮะนั่งเดินทางไปปฏิบัติภารกิจนะฮะนั่งสบายแล้วก็ออปชันเยอะมากๆ คันนี้นะครับตอนป้ายแดงเคยขายอยู่ที่6,500,000 บาทนะONE2AUTO วันนี้นะครับขายประหยัดกว่าป้ายแดงเกือบ 3 ล้านบาทนะฮะเราขายเพียงแค่ 4,299,000 บาทเท่านั้น และใครต้องการจัดไฟแนนซ์กับรถคันนี้ครับง่ายๆเลยครับผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 70,000 บาทต่อเดือนครับก็เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้แล้วครับใครสนใจนะครับสามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 0616745885 อันนี้เบอร์ฮอตไลน์นะครับเรียกได้ว่ามีเจ้าหน้าที่ที่ปรึกษาการขายของONE2AUTO คอยให้คำปรึกษาตลอด 24 ชั่วโมงเลยฮะสำหรับ Lexus คันนี้นะครับมี warranty ยังเหลืออยู่เลยนะฮะ warranty ของแบตเตอรี่นะครับของเขาเนี่ยมี warranty ให้ถึง 10 ปีนะฮะไม่จำกัดระยะทาง นอกจากนั้นนะครับในส่วนของตัว body รถนะครับก็จะมี warranty ในส่วนของโครงสร้างรถยนต์นะครับถึง 6 ปีนะฮะไม่จำกัดระยะทางเช่นเดียวกัน warranty นะครับยังเหลืออยู่นะครับใครที่ต้องการเช็คข้อมูลก็โทรเข้ามาได้ที่เบอร์ติดต่อเลยนะครับถ้าเกิดว่าคุณนะฮะอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมผ่านทางช่องทางอื่นช่องทางออนไลน์นะไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube หรือว่าเว็บไซต์นะโดยเฉพาะเว็บไซต์นะครับ www.one2auto.com ตรงนี้ติดต่อเข้ามาได้เลยนะ อันนี้มีทั้งรูปทั้งเบอร์โทร มีทั้งข้อมูลต่างๆ ราคารถ แล้วก็การคำนวณค่างวด ติดต่อได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงเลยฮะ แอดมินคอยบริการคุณอยู่ครับ ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมต้องที่ONE2AUTO ของเราเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ
ONE2AUTO จัดให้ทุกคนไม่ต้องกังวลในจิตใจ รถสวยทุกคันส่งให้ได้ มาเองต้องบอกโอเค